ที่นี่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมลงมาอีกนิดนึงที่มุกดาหารค่ะ มาเบิ่งเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรเรื่องของโคกหนองนาซึ่งเพิ่นก็เฮ็ดมาโดนแล้วค่ะคุณผู้ชมบัดที่นี่เพิ่นก็เอาผลผลิตทางการเกษตร จากโคกหนองนาบ่ว่าจะเป็นของกินนะคะ ของอุปโภคบริโภคนี่แหละนะคะ เพิ่นก็เอามาขายนะคะ ในงานนำสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
นะคะ สินค้าคุณภาพแล้วก็จากประชาชนจริงๆค่ะ
ผลผลิตจากเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดมุกดาหาร แม้ไม่มากพอที่จะขายในตลาด แต่พอจะแบ่งปันถึงคนเมือง โดยการจัดแสดงสินค้าและจำหน่ายผลผลิตโคกหนองนา จากเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดมุกดาหาร รวมถึงผลิตภัณฑ์จากชุมชน ทั้งของกิน ของใช้ สินค้าโอท็อปของมุกดาหาร ได้นำมาวางจำหน่ายในราคาย่อมเยา ในโอกาสครบรอบ 2 ปีโคกหนองนาโมเดล จังหวัดมุกดาหาร โดยนำมาจัดแสดงและจำหน่ายที่บริเวณมุกดาหารสแควร์ จวนผู้ว่าเก่า ใกล้วงเวียนหอนาฬิกา นับเป็นการเปิดตลาดให้คนเมืองได้ออกมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์โคกหนองนาและผลิตภัณฑ์จากชุมชน
ก๋วยจั๊บเส้นบุกค่ะ แบรนด์ชิตากิ ผลิตจากเส้นบุกค่ะ ช่วยในระบบขับถ่ายจะดีมาก กินแล้วไม่อ้วนนะคะค่ะ
ในโอกาสครบรอบ 2 ปี สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหารยังได้จัดเวทีเหลียวหลังแลหน้าโคกหนองนามุกดาหาร ถ่ายทอดความรู้และเปลี่ยนประสบการณ์จากเครือข่ายทั้ง 7 อำเภอ ที่ได้ทำโคกหนองนามาตั้งแต่ระยะเริ่มแรก นายวินัยโคตรพันธ์ประธานเครือข่ายโคกหนองนามุกดาหารเล่าว่าหลังจากลงมือทำโคกหนองนามาปีเศษ มีผลผลิตที่สามารถแบ่งปัน และเป็นศูนย์เรียนรู้ในการขยายเครือข่ายโคกหนองนาสู่เพื่อนบ้าน
คือบันดีเดย์ผมปลูกทั้งหมดเลย ทั้งมะพร้าวนี่รอบ สระ ซึ่งเนื้อความยาวทั้งหมด 250 เมตร สลับด้วยต้นไม้ที่เป็นไม้ผลนะครับ หลังจากที่ปลูกก็เริ่มจุดแรกของเกษตรบ้านเรานั่นก็คือสิ่งที่ใช้ในครัวเรือนก็คือพวกข่าตะไคร้ มะละกอพวกนี้แหละ แล้วก็พวกผักแพรวผักอะไรที่ใช้จะเป็นต้องใช้ในครัวเรือนก็ปลูกเดี๋ยวนี้ข่านี้มันไม่ตายครับ อยู่ครบ ข่าตะไคร้นี่สามารถเอาไปขายได้ กอหนึ่งกอหนึ่งในนี้ขายตะไคร้นี่จะได้กอละ70 บาท70 บาทแล้วก็ทยอยเก็บนี่ส่งตลาดได้ มะละกอนี่พอถึงหน้าฝนมันตายครับ มันตาย เพราะว่า น้ำที่มันอยู่ใน สระนี่มันเอ่อขึ้นมาแล้วทำไมบริเวณที่เราปลูกนะมันเปียกชุ่ม มันชุ่มน้ำ ก็จึงไม่ได้ผล ในตรงนี้ เราต้องหาวิธีการมาอีก คือเราไม่ท้อเราต้องทำต่อ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการทำโคกหนองนานี่เราต้องเรียนรู้ตรงนั้น และก็จุดสำคัญหนึ่งเวลาเราทำแล้ว เพื่อนบ้านเขาเห็นนี่ ภาษาบ้านเฮาสะออนนะครับ อยากได้นำครับ อยากได้นำ ก็เป็นจุดดีหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้ทำในจุดนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ปลูกไม้ผลด้วยกำลังขึ้นอยู่ ก็จะมีการปรับพื้นที่และทำเป็นศูนย์เรียนรู้ให้ชาวบ้านเขามีโอกาสได้ มาดูงานของเรา เป็นการเสริมโตให้เขาอยาก มีไฟอยากจะทำในจุดนี้นะครับ ผมคิดว่าได้ทำส่วนนี้แล้วมีความสุขนะ ได้ทำได้แบ่งปันได้ให้พี่น้องได้ และก็ได้พี่น้องได้มาดูมาชม
ปัจจุบันพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร มีอยู่ 626 แปลง และยังมีพื้นที่ต้นแบบที่สวนหลังจวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเป็นพื้นที่เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลสำหรับประชาชนและผู้ที่สนใจอีกด้วย
เราพี่น้อง เราส่งเสริมการปลูกพืชผักที่เฮาปลูกอยู่แล้วขยายต่อให้มันหลาย มันมากมายหลาย
ส่วนพื้นที่จนเก่าแห่งนี้ใช้ชื่อเรียกว่ามุกดาหารสแควร์ จะเป็นจุดจำหน่ายผลผลิตโคกหนองนา รวมถึงผลิตภัณฑ์จากชุมชนทั้งของกินของใช้ สินค้าโอท็อปมุกดาหาร จากเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดมุกดาหาร และจะมีกิจกรรมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งด้วย วันวิภาแพงแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดมุกดาหารรายงาน